ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะเพื่อการดูได้ชัดกว่าเดิม100 เท่าไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมยามราตรีแห่งหนึ่งมันจะมีโปเกมอนเพศผีตัวหนึ่งที่คล้ายปิกาจูใช่แล้วทุกคนคล้ายปิกาจูอยู่ตรงนั้นแหละทุกคนดูดีๆนะนี่ไงทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมล่ะตัวละครนั้นก็คือโกดาร่างผีไม่ใช่สิ นี่นะฮะฟูกินะเนี่ยร่างผีไม่ใช่อีกคนนึงนี่เลยไงพจมาร่างผีก็ไม่ใช่เหมือนเดิมแต่มันคือmimikyuนั่นเองฮะทุกคนเป็นไงmimikyuเนี่ยเหมือนว่าที่มีความลึกลับสูงมากทุกคนผมไม่รู้ว่าmimikyuเนี่ยประวัติความเป็นมาเป็นไงนะใครรู้ก็สามารถเล่าใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทุกคนนี่ไงที่ผมรู้มาเนี่ยคือมันมีความเกลียดแค้นปิกาจูสูงมากมาฮะท่าแรกคือเดี๋ยวเข้าไปอ่านในการต่อสู้ด้วยกันฮะมาดูเลยด้วยกันฮะทุกคนนี่มาเลยเป้าหมายของเราคือชนะเท่านั้นมาทุกคนตอนนี้คือเราทำการอัญเชิญmimikyuแล้วไงมาคริสตัลไปก่อนเลยแล้วกันฮะนี่ไงมาท่าแรกของmimikyuเนี่ยก็คือ Shadow Claw ทุกคนกรงเล็บเงาไง เดี๋ยวนะมันคล้ายๆ Shadow Ball มากกว่านะไม่น่าใช่กรงเล็บเงาอ่ะ <laughs> แต่ว่า Shadow Claw กับ คำว่า Claw มันคือกรงเล็บมันทุกคนมา Shadow Claw ไปกรงเล็บเงานี่ไงถึงไม่เป็น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเห็นเมื่อตะกี้ว่ามันมีเงาตามท้ายที่มันยิงบอลไปเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงแล้วกันคิดตอนล็อกไปขอ Shadow Claw อีกทีนึง อ๋อเหมือนว่าเป็นการดูดเงามาเลยนะทุกคนผมว่าน่าจะใช่นะตอนที่ผมคิดมาฮะโอเคมาแล้วก็เคลมต่อเลยแล้วกันฮะถ้าเคลม โอ้ย <laughs> ไม่มันเอาเป็ดไอโกดาล่างผีออกมาแล้วคนก็ตีตี นี่ถ้าเป็นรูปปิกาจูนี่จะไม่แปะเลยฮะทุกคนผมบอกเลยเพราะว่ามันนี่เกลียดช้างปิกาจูอยู่ได้ไง Shadow Claw ไปนี่ไงล่ะ แล้วก็คริสตัลเหรอ นี่ไงเราเลือกด่านที่มีบล็อกเกงก้าทุกคนเกมชิมไปที่ผมเอาเจ้าหญิงเนซี่มาเนี่ยเพราะว่ามันไม่สูงไงผมกลัวตายนะเพราะว่าเป้าหมายของเราคือชัยชนะเท่านั้นเคลมไป ตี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 นี่ไงโอ้โหไม่เข้าเหรอ นี่ไม่ได้สิต้องเข้าอยู่แล้วแหละโอเคฮะเกงก้าโจมตีใส่โล่มา นิวเกียร์เลอร์ไดมอนสตอมเลยด้วยกัน บินไปซะแล้วก็ตายไปโอเคฮะมาเทราวเลยกันถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ โอ้โห damage สูงมาก เฮ้ย1,100,000เลยเหรอแต่ว่ามันคล้าย jump scare ทุกคนเมื่อกี้ นี่มัน jump scare เหมือน Five Nights at Freddy's เลยอ่ะทุกคน เฮ้ยมันน่าแบบว่ามันออกแนวน่ากลัวเล็กน้อยนะเปิดเสียงดังไป ขออภัยนะทุกคน Shadow Claw ไป เฮ้ยมันเท่มากเลยทุกคนมันหลอนมากแต่ว่าโก้หลอนกว่าไง <laughs> โอเคมาฮะโจมตีมาเลยเก่งกล้าโจมตีมาเดี๋ยวผมขอเก็บหลอด ulti แป๊บนึง โอเคมาชิต้าล็อกไป ฮะเคลมไปปีกฉากเพื่อได้เกียรติเยอะโอเค เกือบเต็มฮะทุกคนแต่ว่าถ้าโลไม่แตกมันก็ตีเราไม่เข้าอ่ะ ชิต้าล็อกไปใส่เกงก้าเพื่อ ulti มาก็ Shadow Claw ไป โอเคมาหลอด ulti เต็มละ ก้าตีมาทุกคน นายปล่อยอะไรมาโอ้โห2,000 damage ยิมเกลเลอร์สะกดจิตมาทุกคนเฮ้ยพี่โอเคมาให้เรา ไงทุกคนเป็นการแบบว่าหูยมันการแบบ มีการเอาผ้ามาคลุมหัวนะแล้วก็เหมือนว่าจะมา jump scare เราประมาณนั้นแหละฮะทุกคนมาเคลมไป นี่ไงตีตีไงไม่เข้าเลยโอ้โห ไม่ไหวเลยนะทุกคน นี่เมื่อตีไม่เข้าแบบนี้เราต้อง เฮซ่าเหรอนี่ไงตายหนึ่งตัวทุกคนตัวที่สองตายต่อไปดูดเงาอะไรกัน นะขอแค่ไม่ตายพอโอเคยังไม่ตายทุกคน Shadow Claw ไป ขอปีศาจด้วย Shadow Claw เลยแล้วกันนะ ขอแค่ไม่ตายโอเคตายไปละช่างเถอะโอเคทุกคนให้ความหลอนเท่าไหร่ก็เขาไม่บอกได้ทุกคนให้ความหลอนเท่าไหร่ก็สามารถเขาไม่บอกได้ทุกคนงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะmimikyu ปลอมตัวสิ นี่ไงทุกคนโกดักหนึ่งตัว นี่ไงฟูกิดาเนะหนึ่งตัวทุกคน <laughs> แล้วก็นี่ไงโพจามะหนึ่งตัวทุกคนแล้วก็ร่างจริงออกมาแล้วไง โอเคทุกคนงั้นนี่ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมครับนี่ถ้าทุกคนไม่กดไลค์ได้โดนแบบนี้เลยฮะทุกคน ตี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 นี่ไงถ้าไม่กดไลค์แล้วโดนอย่างนี้เลยฮะทุกคนลาก่อนฮะ
愉快消えて。